ในรบตรงวันไหนกี่ตัววะตรงเลยเนาะ
อืม อืม เราไม่ว่าตำปลาเต้าๆวันนี้ที่ อืม
เดี๋ยวเล็กว่าเราตั้มเองแม่งว่าไป
อุ้ย เลื่อนไป
มึงใจโจรในที่ พูดแต่ก็ใจหมีดเราพูดไปเอาโจรเอาไปตะ
เพราะนั้นที่จะ เหมือนลังไหม เราไม่ใช่เคยจำนานยังเออ ทำเปลือกวันนี้ เดี๋ยวนะสูดดิ
เป็นอะไรที่เขาทำลงมาเก็บปากพวกนี้
จูดต่างรุ่นเนาะ
เกล็ดปลานี่ให้ใจได้
จูดตัวประเทศไทยเลย
มาเลยมาจากลำตัวเดี๋ยวไป มาถึงบ้านยังไงที่มันกินตัวก็ดีไม่ได้ ชุดที่เป็นล้วน มันไม่ใช่ว่า
ลงจากดันเจียงกันเลยเนาะ อุ้ย
ขนาดถ้าเก่งพวกมันรู้เลยที่ร้านไปตอนนี้ เออแต่ยังว่าเก่งพวกใจนั่นนะ ว่ามันนี้นะ
เดี๋ยวเราตัวนั่งแล้ว
ได้
แกงร่มเล่เตียนบนนี่หว่ารู้
เรามีแต่ตอนหัวตั้งเปลี่ยนซะดีกว่า
<laughs>
ไม่เก่งพวกใจนู่นรู้ยัง
ก็ว่าแกกินหัวแล้วจะลาดสิลูกมั่มลุ่มลูก ได้เจอน้องปลาเลย ได้ปลาบวยผม
เราก็ขี้คลาดกันลงในกรงกัน
หรือว่าเจอไอ้นู้
นะ
เจอน้องเอ้ย <laughs> นางเอ้ย
มาเยอะเลยแหละ
ถ้ากบได้ปลาบูต้งมาทักที
เห็นนะหมดละมันติ่มซ่าติ่มเลยติ่มบ้าเลยมันอยู่เลย
เป็นนางเอกแล้วนางเอ้ย
เราเที่ยวเที่ยวกันลงไปเอาที่มันโค้งปรกลำตุกเหงือกเหงือกเราก็ไม่รู้ว่าตัวไร
นางหรอก
เหงือกไรเราเที่ยวเที่ยวกีนี่ <laughs> ที่เราเรียกรู้ไปอยู่เผื่อนไล่คนเลย
ซึ่งเราอยู่เพื่อนกันเราจะช่วยได้
ก็ยังหน่อยๆก็ได้รู้ว่าได้ครบ
ซึ่งก็
บางทีไม่ตึงตายเลยแกกล้า
มันปลีชูนี่กันเบ็ดมึงกิดเล่เด่นไปอยู่ในโกลงนู้น จมอยู่ในน้ำเบ็ดโหลแต่เรามันไอ้ยันมันนิดนึง
แล้วไม่กินนะปลานี่
กินมั่งไม่กินมั่ง เราไม่ต้องเราคนเรื่องมากัน
ไอ้เจ๊กินมาเหรอ
กินเป็นลูกเรา จุด
โอ้ได้กันนี้มาเหรอ โอ้ได้แต่เกิดแต่ว่า
ไม่ตัวนี้เราปู้เมียในเหล็กว่าตัวนู้นเมีย เหล็กว่าซื้อเลย
ชุนเก็บก้อนไอ้ป่าที่
ว่าอยู่
อย่าให้ตันกำ เดี๋ยวแม่เก็บลูกชิ้นเองเหรอเดี๋ยว
ตัวนี้น่าปู้ได้ดิก็ เบอร์น้ำหนักเต่านี่ปลากรอกเดียวนะวะ จุนเดียว
ปลานี่จะไม่มีกลางในมือน่ากินทั้งนั้นนะ
ปลาน้ำจืดจนมากลางนั้น
นี่เขาเรียกว่าปลาที่ชอบเปียกอย่าง
ยีทกอะไรเดี๋ยวนี้
เปียก
ปลายีทกอะไรก็ไม่ใช่ปลาในไม่ใช่ว่าปลาอะไรก็อ้นคนเดียวได้ นวลจันทร์ไม่ใช่นวลจันทร์ไอ้นี่ นี่ยีทกมันเต้าว่านวลจันทร์บริบไร แกได้ป้าตรงไงอยู่วะ